กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระด้วยความเคารพยิ่งเจ้าค่ะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีนะคะท่าน ผู้รับ ชมการประชุมครั้งนี้ในระบบออนไลน์ทุกๆท่านนะคะ ดิฉันวันนี้นะคะดร.วิมลบ้านพวนนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะที่ได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ถวายองค์ความรู้นะคะแด่พระเดชพระคุณท่านนะคะก็ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าถ้าหากว่ามีประเด็นคำพูดหรือคำศัพท์อย่างใดนะคะที่กล่าวไปแล้วนะคะอาจจะไม่ถูกต้องยังไงก็ขอน้อมกราบนะคะแด่ ขอให้พระเดชพระคุณท่านนะคะ ขอขมาไว้ณโอกาสนี้ก่อนเข้าเริ่มการบรรยายนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะก็เป็นเรื่องของความจำเป็นของการดูแลผู้สูงอายุนะคะเอ๊ะทำไมเราต้องมาคุยกันในประเด็นนี้นะคะก็อยากจะขออนุญาตกราบเรียนนะคะว่า นะคะมีคำคมมีคำกรอนนะคะซึ่ง ฟังแล้วนะคะรู้สึกว่าสะกิดใจนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ ยามเยาว์วัยเห็นโลกล้วนแสนสนุก เป็นหนุ่มสาวก็หลงสุขค่ำเช้า กลางคนเริ่มเห็นทุกข์สุขคู่กันนอ ตกแก่จึงรู้เขาว่าล้วนอนิจจังนะคะจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะก็น้อมนำมานะคะให้เป็นแง่คิดนะคะว่าการสูงวัยนั้นนะคะก็ เป็นวัฏจักรของชีวิตนะคะแล้วก็มีอะไรที่ดีๆมีความงดงามนะคะ มีคำกล่าวว่าผู้สูงวัยนั้นเป็นปูชนียบุคคลนะคะค่ะ เมื่อท่านเป็นปูชนียบุคคลแล้วนะคะเราเลยมีความจำเป็นว่าเราจะมีการดูแลท่านอย่างไรนะคะตรงนี้มีความสำคัญมากนะคะสำหรับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้ต้องกราบนมัสการนะคะกับเรียนรู้ทุกท่านว่าเรามีวัตถุประสงค์ทั่วไปอยู่นะคะก็เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนั้นนะคะมีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรนะคะในการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็สถานะสุขภาพของผู้สูงอายุการตระหนักถึงความจำเป็นในการดูแลผู้สูงอายุนะคะตื่นเช้ามานะคะเราก็มีข่าวคราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับสังคมผู้สูงวัยเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะแล้วจริงๆมันเป็นยังไงนะคะมีความสำคัญยังไงนะคะทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์เฉพาะนะคะต้องกราบนมัสการว่า หนึ่งนะคะบอกถึงสถานการณ์ผู้สูงอายุของประเทศได้นะคะสองเนี่ยสามารถอธิบายถึงโครงสร้างของประชากรของประเทศไทยได้นะคะดูว่าเทรนด์นะคะหรือว่าสถานการณ์ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะอธิบายเกี่ยวกับสถานะสุขภาพผู้สูงอายุและก็เหตุผลความจำเป็นนะคะในการดูแลผู้สูงอายุได้นะคะนี่ก็คือ หัวใจนะคะของการนำเรียนประเด็นนี้นะคะ ค่ะก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนพระเดชพระคุณท่านนะคะแล้วก็ ทางผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะเราพบว่าในปี 2565 นะคะประเทศไทยของเราเนี่ยได้เป็นนะคะสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์หมายความว่าอย่างไรนะคะที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าเป็น Complete Aged Society นะคะเป็นยังไงนะคะก็หมายความว่าเรามีประชากรนะคะผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะมากกว่านะคะ 12.9 ล้านคนนะคะหรือว่า20%นะคะแต่คำว่า Complete Aged Society เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะมันคืออะไรแต่ว่าขณะนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่นะคะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ และในอีก15 ปีข้างหน้านะคะต้องกราบนมัสการว่าประมาณปี 2580 ถึง 2583 นะคะประมาณนั้นแหละค่ะที่เราจะมีผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีขึ้นไปมีสัดส่วนสูงกว่า 28% นะคะของประชากรทั้งหมดนะคะนั่นคือ Super Aged Society นะคะค่ะในขณะเดียวกัน เมื่อเห็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วประเทศไทยของเรามีนโยบายหรือว่าทิศทางอย่างไรนะคะจริงๆแล้วการดำเนินงานผู้สูงอายุนะคะการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุนั้นนะคะประเทศไทยของเรานะคะให้ความสำคัญนะคะเรามีคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะเรามีแผนนะคะผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งขณะนี้นะคะต้องกราบเรียนว่าเราอยู่ในแผน ผู้สูงอายุแห่งชาติระยะที่นะคะระยะที่ 3 แล้วนะคะ ฉบับที่1นะคะก็ตั้งแต่พ.ศ. 2525 ถึง 2544 นะคะตรงนี้ค่ะและนะคะเรามีแผนฉบับที่2นะคะในปี 2545 ถึง 2564 นะคะขณะเดียวกันนะคะในปี 2564 นั้นเรามีเรื่องของการระเบียบวาระแห่งชาติเรื่องสังคมสูงวัยด้วยนะคะก็อยากจะกราบเรียนนะคะพระเดชพระคุณท่านว่า ประเทศไทยของเรานะคะให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุนะคะค่ะ ประเด็นถัดไปค่ะนะคะหลายท่านบอกว่าผู้สูงอายุนะคะการเป็นสังคมสูงอายุนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเป็นเรื่องปกติ ขออนุญาตนะคะนำเรียนกราฟนำเรียนสไลด์นี้นะคะว่าข้อห่วงใยในประเด็นนี้เป็นอย่างไรนะคะขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะคะมีนโยบายเขาเรียกว่าเป็นนโยบายส่งเสริมการเกิดคุณภาพ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นต้องกราบนมัสการว่า ประชากรรุ่นเกิดล้านเนี่ยนะคะก็บอกว่า จะเริ่มเป็นผู้สูงอายุนะคะประชากรรุ่นเกิดล้านหมายถึง เป็นยุคเบบี้บูมนะคะตั้งแต่ 2506 ถึง 2526 นะคะตรงนี้ค่ะกำลังเป็นคลื่นสึนามิทางประชากรนะคะขออนุญาตกราบนมัสการว่าขออนุญาตใช้คำว่าเป็นคลื่นสึนามิทางประชากรนะคะถ้าหากว่าค่อยๆเติบโตมานะคะค่อยๆเติบโตค่อยๆมากมาเนี่ยไม่เป็นไรนะคะถือว่าเรายังมีการตั้งรับที่ดีเรามีแผนผู้สูงอายุแห่งชาติเรามีมาตรการต่างๆแต่นะคะขณะนี้ถาโถมเข้ามาทั้งปริมาณและความเร่งนะคะขออนุญาตการนมัสการว่าสิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือในเรื่องของความเร่งนะคะการตั้งตัวรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับอาจจะไม่ทันนะคะหรืออาจจะไม่เพียงพอนะคะ ถ้ามองจากตัวกราฟนะคะ จริงๆชี้ไม่ได้นะคะในปี 2514 เนี่ยนะคะเราพบว่าเรามีประชากรที่เรียกว่าเป็นรุ่นเกิดล้านเนี่ยนะคะมากนะคะถึง 1.2 ล้านคนนะคะมากที่สุดในช่วงนั้น แต่เกิดอะไรขึ้นนะคะในปี 2563 นะคะตัวเลขนะคะจะเห็นว่าเรามีเด็กเกิดนะคะ 500,000 กว่าคนนะคะเรามีเด็กเกิด 500,000 กว่าคนในขณะเดียวกันนะคะเรามีนะคะผู้เสียชีวิตถึง 500,000 กว่าเห็นไหมคะเคิร์ฟมันค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะนั่นหมายความว่าอัตราการทดแทนประชากรของเราไม่เพียงพอนะคะหรือไม่ทันต่อสถานการณ์เราเกิดน้อยนะคะเกิดน้อยนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะว่าส่งผลอะไรนะคะในเมื่อเกิดน้อยแถมยังหลายๆท่านบอกว่าเกิดน้อยแถมยังด้อยคุณภาพด้วยนะคะเราฟังข่าวกันทุกวันตื่นเช้ามาก็มีข่าววัยรุ่นนะคะตีกันนะคะมีข่าวสังคมมีการทำร้ายนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะ เห็นมิตินะคะในเรื่องของเชิงสังคมนะคะความน่าห่วงใยค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อไปนะคะว่าแล้วนะคะลักษณะทางประชากรเนี่ยนะคะมันเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะขออนุญาตกลับเรียนนะคะว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ ขณะนี้นะคะเรามองว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนท่านนะคะว่า โดยทางวิชาการเนี่ยเราจะแบ่งผู้สูงอายุออกมาเป็น3ช่วงนะคะ ช่วงแรกเลยนะคะเป็นผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในช่วงของวัยต้นนะคะ60ถึง69 ปีนะคะจริงๆแล้ว พระเดชพระคุณท่านนะคะเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นการออนไซต์เนี่ยนะคะได้พบหน้าพบตากันเนี่ยนะคะการบรรยายก็จะสนุกนะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะได้สบตาได้มองหน้ากันแต่การบรรยายแบบระบบออนไลน์เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเกรงๆนะคะเหมือนพูดอยู่คนเดียวนะคะตรงนี้ค่ะก็ขออนุญาตกับนมัสการ สำหรับผู้สูงอายุช่วงวัยกลางนะคะ70ถึง79 ปีนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุวัยปลายนะคะก็80 ปีขึ้นไปนะคะทีนี้พบว่านะคะขณะนี้ถ้ามองตัวเลขนะคะในปี 2564 ก็จะพบผู้สูงอายุเพศหญิงนะคะสูงกว่าเพศชายเอ๊ะแล้วจะเตรียมรับมืออย่างไรในสังคมในชุมชนนะคะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าหลายๆท่านบอกอ้อนะคะ อะไรนะคะบอกว่าสวยสาว 2,000 ปีนะคะจริงๆก็ไม่อยากจะกลับนมัสการว่า แก่ง่ายนะคะตายช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นสโลแกนนะคะที่เรา ได้รับกันมาเรื่อยๆนะคะพอมาดูตัวเลขนะคะว่าถ้า 80 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะเพศชายเนี่ยนะคะสูงถึง 38.4% นะคะในวัยกลางคนนะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะกราบนมัสการว่าผู้สูงอายุวัยต้นขณะนี้นะคะที่ยุคเบบี้บูมนะคะกำลังไหลเข้ามาสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะตรงนี้มันจะมีแนวโน้มมากขึ้นนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่าในมิตินะคะแล้วถ้าดูถึงแผนที่ของประเทศไทยของเราออกมาดูนะคะทั่วราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะคะเราก็มองว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะมีสัดส่วน 22.5 นะคะในขณะที่ภาคเหนือนะคะ 25.5 เมื่อกี้นะคะก็ขออนุญาตกับนมัสการแล้วว่าเป็นสังคมนะคะเรามี aging นะคะ Aging Society นะคะเรามี Complete Aging Society นะคะ 20 ปีบริบูรณ์และเรามีเรื่องของ Super Aging Society เห็นไหมคะเราจะเห็นว่าพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงถ้าดูจากมิติกราฟนะคะเราจะเห็นว่าภาคเหนือนะคะตอนนี้มีสัดส่วนของผู้สูงอายุจำนวนมากนะคะ ทีนี้หลายๆท่านสงสัยนะคะว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วจังหวัดไหนล่ะที่มีสัดส่วนนะคะประชากรนะคะสูงนะคะประชากรผู้สูงอายุนะคะในนี้ถ้ามองจากตัวเลขนะคะก็จะเห็นว่าพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะจะอยู่ที่ 9.3 นะคะ จังหวัดไหนล่ะที่ยังน้อยอยู่นะคะในการเตรียมการรับมือนะคะสมุทรสาครนะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะสมุทรสาครอยู่ที่ร้อยละ 10.1 นะคะและจังหวัดไหนล่ะที่มีจำนวนมากนะคะก็เป็นนครราชสีมาขอนแก่นเชียงใหม่ตามลำดับนะคะจังหวัดที่ยังน้อยอยู่นะคะก็คือระนองนะคะ แต่กราฟข้างล่างนะคะกราฟแผนภูมิวงกลมข้างล่างนะคะอันนี้อยาก กราบเรียนนมัสการเรียนด้วยความเคารพเจ้าค่ะว่า สิ่งที่เป็นทิศทางนะคะผู้สูงอายุเดิมเราจะเห็นว่าอยู่กับลูกกับหลานเป็นครอบครัวขยายอยู่รวมกันนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะผู้สูงอายุซึ่งอยู่คนเดียวนะคะมีมากถึง 12% นะคะผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังกับคู่สมรส2คนตายายนะคะ 21.1 เห็นไหมคะอันนี้ถ้ามองต่อไปอีก10ปีข้างหน้าอีก20ปีข้างหน้าประเด็นเหล่านี้ค่ะถ้าไม่มีการเตรียมรับมือที่ดีนะคะในแง่ของโครงสร้างต่างๆนะคะเราก็จะพบว่ามีความน่าห่วงใยอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าผู้สูงอายุเพศหญิงมากกว่าเพศชายเห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการที่จะสะท้อนให้เห็นว่าแล้วนะคะเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ประเด็นถัดไปนะคะเห็นทิศทางเห็นแนวโน้มแล้วกราบนมัสการด้วยความเคารพจะข่าวบอกว่า รัฐบาลนะคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะ บ้านเราประเทศไทยของเรามีแผนพัฒนาประชากรนะคะเพื่อพัฒนาประเทศในระยะยาว 2565 ถึง 2580 นะคะเพื่อนะคะพัฒนาประชากรไทยในทุกช่วงวัยนะคะด้วยแนวคิดเกิดดีอยู่ดีกินดีเห็นไหมคะเกิดดีอยู่ดีกินดีให้ความสำคัญนะคะในยุทธศาสตร์ 6 ด้านด้านที่1นะคะสร้างครอบครัวที่มีคุณภาพนะคะครอบครัวเป็นแหล่งอบรมบ่มเพาะนะคะเป็นจุดกำเนิดในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการหล่อหลอมสร้างคนนะคะเป็นสร้างทุนมนุษย์นะคะประเด็นถัดไปค่ะพัฒนายกระดับผลิตภาพของประชากรนะคะประเด็นที่3ค่ะยกระดับความมั่นคงทางการเงินนะคะมีงานทำนะคะประเด็นที่4ประเด็นนี้ล่ะค่ะที่เกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุขนะคะสร้างเสริมสุขภาวะเพื่อลดการตายก่อนวัยอันควรนะคะลดยังไงนะคะตั้งแต่ตื่นนอนมานะคะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของ พฤติกรรมการบริโภคต่างๆนะคะโรคต่างๆนะคะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ เรื่องของสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนะคะ ประเด็นนี้แหละค่ะว่าทำไมเราต้องมาสร้างวัดของเรานะคะ ให้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพนะคะ เอื้อต่อการนะคะส่งเสริมสุขภาวะนะคะ และบริหารจัดการเรื่องของการย้ายถิ่นนะคะทำยังไงล่ะคะที่จะให้ผู้สูงอายุนั้นนะคะเป็น aging in place นะคะอยู่มีความสุขนะคะกับพื้นที่กับชุมชนนะคะ ปัจจุบันนี้พบว่ามีผู้สูงอายุที่ย้ายตามลูกหลานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่น ลูกหลานมาอยู่โรงงานอุตสาหกรรม คุณพ่อคุณแม่ก็ย้ายตามมานะคะ ประเด็นเหล่านี้เราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ประเด็นถัดไปค่ะ สักครู่นะคะดิฉันได้กราบเรียนแล้วนะคะว่าการสูงวัยนะคะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเป็นคลื่นสึนามิทางประชากรนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะในแง่บริบทของสุขภาพนะคะสำหรับนะคะวัยปลาย 80 ปีขึ้นไปนะคะมองว่า 7 วันก่อนการสัมภาษณ์เนี่ยนะคะมีสุขภาพดีมากเป็นยังไงนะคะ ดีมากแค่นะคะ น้อยมากกันนะคะ น้อยมากเลยนะคะ แค่ 0.9 เห็นไหมคะ ในเรื่องของดีนะคะ 20.1 นะคะ ลองไล่มาดูนะคะ วัยกลางนะคะ วัยกลางจะเห็นว่ามิติของสุขภาพดีร้อยละ 34.4 นะคะ อันนี้ค่ะเป็นประเด็นที่จะนำไปสู่ว่าเอ๊ะ แล้วเราต้องมาคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เกิดอะไรขึ้นกับผู้สูงอายุแต่ละช่วงวัยนะคะ ความหง่อมความชราภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากแผนภูมินะคะ สิ่งที่ น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งนะคะ แผนภูมิทางด้านขวามือล่างนะคะ เราจะเห็นว่า ร้อยละของผู้สูงอายุที่เคยหกล้มนะคะ มากกว่า 1 ครั้งเนี่ยมีถึง 3.5 นะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าผู้สูงอายุล้มก็เหมือนช้างล้มนะคะมีกระดูกหักมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมานะคะ นี่เป็นเหตุผลความจำเป็นว่าทำไมเราต้องมาคุยกันในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ประเด็นถัดไปนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรสู่สังคมผู้สูงอายุส่งผลกระทบยังไงนะคะ แน่นอนนะคะ แน่นอนผลกระทบด้านสุขภาพ เรื่องของโรคนะคะ เรื่องของโรคต่างๆนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ NCD หรือแม้แต่นะคะ ความ เขาเรียกว่าความเสื่อมตามวัยนะคะสายตาก็ไม่ดีนะคะหลายๆท่านบอกว่าโอ้ผู้สูงอายุอะไรดีหมดนะคะ ยกเนี่ยโอ้โห เห็นไหมคะหูตึงสายตาก็ไม่ดีอะไรต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมคะผลกระทบด้านสังคมนะคะก็มีภาวะพึ่งพิง นะคะก็บอกว่าถ้ามีผู้สูงอายุป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลูกคนใดคนหนึ่งนะคะหรือว่าเป็น สิ่งที่เป็นภาระ ขออนุญาตขอประทานโทษที่ใช้คำนี้นะคะหมายความว่าลูกหลานต้องใช้เวลาอย่างเช่นจะไปพบหมอหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ติดเตียงอยู่1คนขับรถนะคะถ้าไปเองไม่ได้ก็แท็กซี่หรือรถอื่นๆนะคะ2คนที่คอยพยุงคอยดูแลเห็นไหมคะอันนี้ค่ะเราจะเห็นมิติว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นผลกระทบจริงๆในการที่ดูแลนะคะถึงแม้ว่าขณะนี้เราจะมีระบบ 3C นะคะในการดูแลผู้สูงอายุมีผู้ดูแลไปดูแลที่บ้านมี care plan แผนการดูแลรายบุคคลมี care manager รวมถึงนะคะนโยบายนะคะเรื่องของชีวาภิบาลนะคะโดยมีพระเดชพระคุณท่านนะคะเมตตานะคะที่เข้ามาดูแลมาช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะผลกระทบด้านเศรษฐกิจ เมื่อกี้นะคะตามที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะว่า พ่อแม่ติดบ้านติดเตียงอยู่ที่บ้านหนึ่งคนนะคะมีผู้ดูแลนะคะผู้ดูแลก็ไม่สามารถไปทำงานได้เต็มที่หรือนะคะบางบ้านนะคะก็มีการจ้าง caregiver หรือผู้ดูแลนะคะก็ส่งผลโดยตรงนะคะนอกจากนั้นการที่จะไปทำงานต่างๆนะคะเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำงานได้ก็ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ผลกระทบด้านที่อยู่อาศัยนะคะยามที่เรา สุขภาพดีนะคะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะเราสร้างบ้านอย่างดีเลยนะคะโอ้มีชั้นบนมีบันไดนะคะมีอะไรดูดีหมดแต่เมื่อยามชราภาพนะคะ สิ่งเหล่านั้นค่ะบางเรื่องนะคะกลับกลายเป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับผู้สูงอายุนะคะเรามีการศึกษาวิจัยและพบว่าผู้สูงอายุหกล้มจำนวนมากนะคะที่บ้านของตัวเองหกล้มเป็นจำนวนมากนะคะในห้องน้ำเห็นไหมคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็มีผลกระทบเป็นลูกโซ่นะคะทั้งด้านการที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ ค่ะประเด็นถัดไปค่ะ เมื่อสูงวัยแล้วนะคะบอกว่ามีการเสื่อมถอยและอ่อนแอลง แน่นอนนะคะหลายๆท่านบอกว่าผู้สูงอายุนะคะ4คนนะคะ4คนถามดูนะคะว่าที่เดินมา4ท่านหรือว่าเนี่ยมีท่านใดบ้างที่ไม่เป็นโรคนะคะ มีงานวิจัยนะคะของกรมอนามัยเองนะคะเรามีการศึกษาว่า มีผู้สูงอายุเพียง 5% เท่านั้นค่ะ นะคะที่ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะคะตรงนี้นะคะไม่มีโรคประจำตัวเลยเนี่ยนะคะจากการสำรวจเมื่อปี 2556 นะคะเราก็เห็นตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะคะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะนะคะมีโรคต่างๆตามมา สิ่งที่สำคัญแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือกลุ่มโรค ติดต่อไม่เรื้อรังหรือเราเรียกกันว่ากลุ่ม NCD นะคะ พวกเบาหวานหัวใจไขมันหลอดเลือดต่างๆความดันต่างๆนะคะนอกจากนั้นนะคะจากการเสื่อมตามวัยนะคะเรื่องของภาวะกระดูกพรุนนะคะภาวะกระดูกพรุนก็น่าเป็นห่วงนะคะเราก็ยังพบว่าทุกๆ3วินาทีจะมีผู้ป่วยนะคะจะมีผู้สูงอายุกระดูกหัก1คน น่าตกใจไหมคะ สักวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะคะจะเป็นเราไหมคะ ถ้าหากว่าไม่มีการเตรียมความพร้อมนะคะตั้งแต่นะคะจริงๆบอกว่าตั้งแต่ Life Course Approach ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ถึงจากเชิงกรานถึงเชิงตะกอนนะคะถ้าไปเตรียมเอาไว้สูงอายุก็อาจจะไม่ทันนะคะ ปัญหาการทรงตัวการพลัดตกหกล้มการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นอะไรที่พบได้ง่ายมากเลยนะคะตอนนี้นะคะพระเดชพระคุณท่านบางรูป ไม่ทราบว่าท่านเจอปัญหานี้ไหมเจ้าคะ บางรูปอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะก็เริ่มจะนะคะนอนกลางวัน นะคะนอนไม่อิ่มนะคะนอนแต่บางท่านอาจจะนอนหัวค่ำแล้วก็จะตื่นมาดึกๆเห็นไหมคะเริ่มมีปัญหาการนอนนะคะ มีปัญหาการนอนก็จะส่งผลกระทบมาทั้งด้านร่างกายและจิตใจนอนไม่เพียงพอนะคะรู้สึกหงุดหงิดนะคะปัจจัยต่างๆตามมางุนงงเวียนศีรษะนะคะนำไปสู่กระบวนการล้มความเครียดต่างๆตามมานะคะ ปัญหาเรื่องของการกลั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ นะคะอันนี้ก็เป็นโรคที่พบเป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้สูงอายุนะคะการมึนงงเวียนศีรษะเป็นต้นนะคะ ปัญหาด้านทุพโภชนาการความผิดปกติในการรับประทานอาหารนะคะอันนี้ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านว่า สิ่งเหล่านี้มีผลกับผู้สูงอายุนะคะอย่างเช่นนะคะบอกว่าถ้าผู้สูงอายุนอนติดบ้านติดเตียงเราจะดูแลท่านรับประทานอาหารอย่างไรนะคะการรับประทานผักสดเหมาะกับผู้สูงอายุไหมหรือต้องเอาผักนั้นมานึ่งก่อนนะคะหรือผู้สูงอายุบางท่านก็อาจจะใส่สายให้อาหารทางสายยางสิ่งเหล่านี้นะคะก็มีผลกระทบต่อผู้สูงอายุนะคะระบบการย่อยต่างๆระบบการเผาผลาญต่างๆนะคะล้วนแต่ส่งผลกระทบกับผู้สูงอายุปัญหาการได้ยินนะคะเรื่องของการมองเห็นปัญหาสุขภาพจิตเดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะว่าปัญหาสุขภาพจิตเป็นอะไรที่น่าห่วงใยมากนะคะสำหรับทุกกลุ่มวัยเป็นข่าวทุกวันนะคะเป็นข่าวทุกวันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ขออนุญาตกลับเรียนสไลด์ภาพนี้นะคะจะเป็นความเสี่ยงด้านมิติของสุขภาพจิตนะคะ ดิฉันเคยดู paper นะคะแล้วก็รวมถึงศึกษาดูงานนะคะในหลายประเทศอย่างเช่นเกาหลีใต้นะคะหรือประเทศญี่ปุ่นนะคะเราก็จะเห็นแนวโน้มนะคะในการมิติของการฆ่าตัวตายในผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะประเทศไทยของเราค่ะนะคะ ตอนนี้ข่าวแบบนี้เข้ามาใกล้เรื่อยๆนะคะ เราไม่รู้เลยนะคะว่าสักวันหนึ่งจะเป็นคนใกล้ตัวคนที่เรารักคนในครอบครัวคนในชุมชนนะคะถ้าเราเห็นตัวเลขนะคะบอกว่าอัตราการฆ่าตัวตายปี 2555 ถึง 2564 นะคะจะเห็นมิตินะคะในเพศชายสูงกว่านะคะสูงกว่าเพศหญิงนะคะแต่เมื่อมองในมิติของกลุ่มอายุนะคะซีกขวามือนะคะ ในผู้สูงอายุจะเห็นว่าอัตราการฆ่าตัวตายในกลุ่มผู้สูงอายุเริ่มมากขึ้น เริ่มพบว่ามีสูงขึ้นนะคะผู้สูงอายุ 85-89 ปีนะคะถึง 10% นะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ 80-84 ปี 11.4 นะคะขณะเดียวกันเราก็มาพบในกลุ่มวัยทำงานเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวนะคะใกล้ตัวนะคะ จริงๆแล้วอยากจะกลับเรียนนะคะว่ามีเคสนะคะมีเคสซึ่ง มีน้องเป็นบางท่านเนี่ยนะคะก็ยังแบบ ทานยานะคะทานยาฆ่าตัวตายในผ้าเหลืองซึ่งอันนี้เราก็ยังเคยเจอนะคะซึ่งเป็น case study จริงๆนะคะก็ อยากจะกราบเรียนพระเดชพระคุณท่านนะคะว่าเรื่องของสุขภาพจิตมีความสำคัญอย่างยิ่งเจ้าค่ะนะคะแล้วก็อยากจะให้ดูแลใกล้ชิดนะคะแม้ว่าเป็นพระเดชพระคุณท่านซึ่งอยู่ในวัดหรือว่าคนที่อยู่ในของชุมชนก็ตามนะคะ สำหรับประเด็นถัดไปนะคะซึ่งเป็นข้อห่วงใยนะคะประเด็นเรื่องของการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุนะคะเมื่อกี้นะคะก็กราบเรียนแล้วว่า เรานะคะ พบว่าผู้สูงอายุ1ใน3หรือมากกว่า3ล้านคนหกล้มทุกปีนะคะตัวเลขนี้มาจากไหนนะคะตัวเลขนี้มาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะและนอกจากนั้นนะคะเราพบว่าเพศหญิงพลัดตกหกล้มสูงกว่าเพศชาย 1.6 เท่านะคะแล้วก็สาเหตุสิ่งที่สำคัญการลื่นการสะดุดนะคะการก้าวพลาดบนพื้นระดับเดียวกันนะคะสิ่งที่ดิฉันได้กราบเรียนไปสักครู่แล้วว่า โดยเฉพาะภายในบ้านเนี่ยแหละค่ะนะคะอยากจะ ขอความเมตตานะคะจากทุกๆท่านนะคะเวลาไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุนะคะอาจจะคอยแนะนำนะคะตรงไหนที่เป็นพื้นต่างระดับ ก็อาจจะเอาแถบสีนะคะจากสิ่งแวดล้อมนะคะให้เห็นชัดนะคะมีแสงสว่างที่เพียงพอตรงไหนนะคะที่ เป็นลื่นๆนะคะก็เอาผ้ายางกันลื่นมานะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงได้ทันทีนะคะกราบนมัสการว่าเคยสอนน้อง Care Manager นะคะน้อง Caregiver นะคะว่า Care Plan หรือแผนการดูแลที่สามารถปรับหรือทำได้ทันทีก็คือการจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะคะบ้านไหนนะคะซึ่งไม่มีราวจับสำหรับผู้สูงอายุนะคะท่านเดินไปนะคะอาจจะไม่มี walker อาจจะไม่มีตัวสามขานะคะอาจจะมีไม้รวกต่างๆนะคะทำเป็นราวให้ท่านเกาะจับนะคะสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญนะคะ และก็สามารถที่จะปรับประยุกต์แก้ไขได้นะคะตรงนี้ นอกจากนั้นนะคะบอกว่าใช้บริการรถฉุกเฉินเพราะสาเหตุพลัดตกหกล้มเฉลี่ยวันละ140 ครั้ง เยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงๆค่ะเราคงไม่อยากจะเห็นนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เราหรือพระเดชพระคุณท่านนะคะครูบาอาจารย์นะคะที่อยู่ในวัดนะคะต้องประสบกับภาวะของการหกล้มนะคะก็เป็นประเด็นนะคะที่กราบนมัสการนะคะแล้วก็เรียนทุกๆท่านนะคะเรื่องของความจำเป็นว่าจากประเด็นสถานการณ์สิ่งเหล่านั้นนะคะว่าเราเลยต้องมาคุยกันว่าทำไมเราต้องมาดูแลผู้สูงอายุนะคะมีความจำเป็นอย่างไรนะคะทั้งในแง่ของสุขภาพนะคะในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของสังคมต่างๆนะคะ